มันมีสามประเด็นด้วยกันที่แบงก์ชาติเขาฉายภาพให้เห็นในเรื่องซึ่งเกี่ยวกับการกำกับดูแลนโยบายการเงิน ในเรื่องของหุ้นกู้ ซึ่งภาคธุรกิจและก็สื่อสารมวลชนนั้นเป็นห่วงอยู่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผู้เชี่ยวชาญที่แบงก์ชาติเขานำเนื้อหามาอธิบายให้ฟังก็คือเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนที่เป็นลูกหนี้ให้กับแบงก์นะฮะเรื่องหนี้ครัวเรือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะซึ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นสาม category อย่างที่แบงก์ชาติเขาได้แบ่งในการชี้แจง ผมเทียบ session briefing นี้เหมือนเหมือนแบงก์กลางเนี่ยเอาผู้เชี่ยวชาญมานั่งเล่าเรื่องให้คนนั้นทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ประเด็นด้านต่างๆ ผมคิดว่ามันเหมือนกับถ้าอยู่ในห้องเรียนน่ะก็จะมีเด็ก Nerd อ่ะ เด็ก Nerd ซึ่งเป็นหนอนหนังสืออ่ะ เด็ก Nerd ซึ่งแบบตั้งใจเรียนแล้วก็ได้รับทุนการศึกษานะฮะสอบชิงทุนได้สำเร็จแล้วก็ถูกส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองนาแล้วก็กลับมาแล้วก็เอาดีกรีกลับมาแล้วก็ช่วยงานบ้านเมืองในแบบที่ตนเองสามารถทำได้ในแบบที่เป็น nerd nerd เวลาผมใช้คำว่า nerd เนี่ยนะ N E R D เนี่ยมันแปลว่าหนอนหนังสือ ซึ่งเป็นศัพท์อย่างไม่เป็นทางการ แล้วมันไม่ได้เป็นคำเหยียด เพราะว่าบังเอิญผมเป็น Nerd ด้วย นะ Nerd เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าอยู่ในโรงเรียนในสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่เด็กเอเชียก็เป็น Nerd ในสหรัฐคือตั้งใจเรียน วิเวกรามาสวามีเนี่ยนะฮะซึ่งลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วพ่ายแพ้ที่ไอโอวาเมื่อวานนี้เนี่ยแล้วก็ถอนตัวแล้วแล้วก็หนุนทรัมป์เนี่ยเขาได้ แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้เขาได้แบบสี่คนนั้นก็ Nerd ฉลาดสุดตั้งแต่เรียนมัธยมปลายแล้วก็ฉลาดสุดตอนเรียนที่เยลด้วย วิเวกเนี่ยฉลาดสุดในบรรดานักการเมืองในสหรัฐตอนนี้แต่ดันแพ้ การเลือกตั้งไม่ได้แปลว่าคุณได้คนฉลาดสุด การเลือกตั้งไม่ได้แปลว่าคุณได้คนซึ่งเก่งสุด บางทีหนอนหนังสือเนี่ยนะฮะพอมาเล่นการเมืองเนี่ยมันไปต่อไม่ค่อยได้เอาจริงถ้าคุณส่งปลื้มไปเล่นการเมืองเนี่ยปลื้มก็ไปต่อไม่ได้หรอกเพราะว่าปลื้ม broker power ไม่เป็น คือ number one ผมทุจริต corruption ก็ไม่เป็น number two ให้ผมไปบริหารบุคคลซึ่งเคี่ยวกับผมเนี่ยนะฮะผมก็โดนหลอก แต่ว่าผมก็เลยเสียดายไงวิเวกรามาสวามีเนี่ยแพ้ทั้งๆที่วิเวกเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่ดีที่สุดแต่ไม่เป็นไรก็มันก็จบไปแล้วเขาก็เป็นเศรษฐีไม่เป็นไรมีเงินใช้ ไม่ต้องไปเป็นห่วงเขามากแต่ว่าผมจะบอกว่าที่แบงก์ชาติเนี่ยผมมองคนที่แบงก์ชาติเนี่ยหลายคนซึ่งเขามานั่งอธิบายซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการแต่ละคนเนี่ยคือคุณต้องมองว่ามันเหมือนกับคุณอยู่ในห้องเรียนน่ะแล้วนี่คือ Nerd ซึ่งเขาอ่านหนังสือของเขามาแล้วเขารู้เรื่องอะเวลาเขามานั่งบรรยายเนี่ยเขานั่งดูกราฟเขานั่งดูตัวเลขเขาอาจจะถูกมองว่าอยู่ในหอคอยงาช้างแต่ว่าผมคิดว่าเขารู้ในสิ่งที่เขาพูดอะ คราวนี้มันแตกต่างนิดนึงนะผมจะเทียบให้เห็นอีกครั้งเพราะว่าผมไม่ต้องการให้คนไปอคติต่อธปท.แต่ว่าผมต้องการให้คนอคติกับปปช.และศาลรัฐธรรมนูญทำไมผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าถามว่าผู้ซึ่งอยู่ที่ปปช.เนี่ย มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบไหมเหมือนกับผู้ซึ่งอยู่ที่ กนง.มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญด้านนโยบายการเงินเรื่องดอกเบี้ยเรื่องเศรษฐกิจมหภาคไหมคำตอบคือมีคนที่นั่งอยู่ที่ปปชเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการทำงานด้านตรวจสอบมีนะฮะจับผิดทางเทคนิคหรือเตือนเรื่องโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงในการทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุจริตคอร์รัปชันมีเขามีความเชี่ยวชาญเช่นเดียวกันผู้พิพากษาที่นั่งอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับกฎหมายในประเทศไทยแต่ประเด็นของผมก็คือว่าในขณะที่ความเชี่ยวชาญนั้นมันมีทั้งนั้นซึ่งแตกต่างกันไปเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจได้นโยบายการเงินเนี่ยเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยและการกำกับดูแลแบงก์พาณิชย์เนี่ยมันถูกต้องแล้วที่มันควรจะอยู่ที่แบงก์กลางที่อิสระจากรัฐมันถูกต้องแล้วที่ธปท.มีอำนาจเรื่องนโยบายการเงินและมันถูกต้องแล้วที่ธปท.นั้นกำกับดูแลแบงก์พาณิชย์และกำกับดูแลแบงก์พาณิชย์ได้ดีเรื่องกำกับดูแลแบงก์พาณิชย์ได้ดีแล้วมีกำไรหรืออะไรเนี่ยอีก สองสาม วันจะค่อยๆหวนกลับไปตรงนั้นเพราะว่าไม่อยากจะซ้ำมากทุกวัน แต่ว่าคำถามคือปปชเนี่ยซึ่งอาจเขาอาจจะมีคำเตือนเรื่องพรบดิจิทัลใช่ไหมคำถามคือปปชเนี่ยและศาลรัฐธรรมนูญซึ่งจะมีวินิจฉัยหลายคดีเนี่ยสำหรับผมเนี่ยโดยโครงสร้างอำนาจในการปกครองเนี่ยปปชและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ควรมีอำนาจที่ตนเองมีอยู่เลย คือโดยองค์กรเนี่ยอำนาจระดับนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สากล และที่คนที่เห็นต่างกับผมผมท้าให้คุณไปหาประเทศที่มีปปช ทำงาน อย่างที่ทำ มาสอย อำนาจชี้มูลอำนาจที่สำนวนส่งไปและถือว่าเป็นสำนวนหลักกึ่งตุลาการเช่นนี้เนี่ย เอาสสออกจากตำแหน่งได้เอานายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งได้เนี่ย ผมท้าให้คุณไปหาประเทศซึ่งมีปปชหน่วยงาน anti corruption ซึ่งมีอำนาจขนาดนี้ และหน่วยงานที่เรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีอำนาจขนาดแขวนแคนดิเดตนายกหกเดือนอะไรเงี้ยหรือยุบพรรคการเมืองอะไรเงี้ยหรือพิจารณาในการยุบพรรคยุบมาแล้วด้วยยุบอีกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยไม่มีในโลกครับไม่มีฮะ คุณไปหาเลยฮะ คุณไปหาเลยทวีปไหนก็ได้ไปหาเลยฮะ ตั้งแต่รวันดายันไอซ์แลนด์ยันญี่ปุ่นไม่มีครับ ไม่มี แต่แบงก์กลางที่มี monetary independence มีทั้งนั้นทั้งประเทศด้อยพัฒนายันประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่มีในประเทศพัฒนาแล้ว เห็นไหมผมแยกแยะเรื่องนี้นะฮะโอเคคราวนี้ issue คืออย่างนี้คือผมเห็นแต่ละคนซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการเนี่ยผมอธิบายว่านี่คือตัวอย่างของเนิร์ด
ครับก็สวัสดีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่มาร่วม policy briefing ของเราในวันนี้นะ
ซึ่งประสบความสำเร็จเนิร์ดซึ่งประสบความ สำเร็จคือเป็นนักเรียนทุนนะฮะแล้วก็เรียนหนังสือ
การทำหน้าที่ของของตัวกลางนะครับ
ตั้งใจเรียนเติบโตขึ้นมา
การระดมทุนต่างๆ ในภูมิภาคผ่อนคลายแห่งหนึ่งเนี่ย
ได้ปริญญามาดิบดี
ก็จะติดลบน้อยลงนะครับที่ลบศูนย์จุดสอง
จากมหาลัยชื่อดังจบด็อกเตอร์มาแล้วก็มา
แต่ตัวที่สำคัญคือเรื่องของแนวโน้มเงินเฟ้อในระยะต่อไป
ปฏิบัติหน้าที่นั่งอธิบายให้ประชาชนว่าเฮ้ยเฮ้ยนโยบายการเงินต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กำกับดูแลอย่างนี้
ซึ่ง ตอนนี้ถ้าถ้าเรียนตามตรง
ด้วยความที่เอ็ม
ผมมองว่าผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายต่างๆเนี่ยนะฮะผู้ช่วยผู้ว่าการแต่ละท่านเนี่ย
แอล อาร์ปกติของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงนะคะก่อนปรับเนี่ยจะอยู่ที่เอ็ม
ที่ชี้แจงใน briefing เนี่ยซึ่งไม่ต้องชี้แจงบ่อยนะฮะ
แอล อาร์แปดจุดสี่หลังจากปรับส่ง
sound bite เนี่ยสื่อควรจะปล่อยเต็มคนเขาจะได้ได้เรื่องข้อมูลพื้นฐานทั้งหมด แต่ audio มันต้องดีขึ้นเวลาแถลงข่าวนะฮะเวลาแถลงข่าวองค์กรต่างๆเนี่ยคุณจะต้องมี digital file สำหรับ transfer ได้ง่ายๆที่เป็นเสียงแบบชัดๆ แบบเนี้ยเสียงอย่างเงี้ยแล้ว play soundbite ทีนึงได้แบบชั่วโมงเลยอ่ะผมจะจัดรายการพิเศษ soundbite ผู้ช่วยผู้ว่าการสายต่างๆ คนจะได้เข้าใจประเด็นต่างๆ และจะได้ไม่อคติ เอาล่ะ ผมจะอ่านให้ฟังเพราะว่านี้ไทยพับลิกาเขาสรุปมา ผู้ช่วยผู้ว่าการปิติดิษยทัศน์เนี่ยก็บอกว่า
ก็ กลับไปในเรื่องของคุณที่วชิตถามเมื่อกี้คือว่า
นโยบายการเงินดูแลส่วนแรกเรื่องของการที่จะให้เศรษฐกิจขยายตัวอย่างยั่งยืน
เมื่อกี้ที่คุณถามว่าประธานาธิบดีว่ามันมัน โชว์ถึงแก่นของการและความยากลำบากในการทำนโยบายเพราะว่ามันต้องชั่งน้ำหนัก
ส่วนที่สองคือการให้เงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายอย่างยั่งยืนและส่วนที่สามคือเสถียรภาพของระบบการเงิน
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะจะจะมีผลกระทบ
ในปีที่แล้วมีทั้งสิ่งที่เป็นไปตามคาดและสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามคาดโดยในสิ่งที่เป็นไปตามคาดได้แก่เศรษฐกิจฟื้นตัวนำโดยการกลับมาของนักท่องเที่ยว
กว้างขวาง มีผู้เสียประโยชน์กับได้ประโยชน์เสมอนะฮะอันนี้อันนี้จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคณะกรรมการก็ต้องพยายามดูว่า
ภาคบริการและอุปสงค์ภายในประเทศเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจในหลายมิติ
เศรษฐกิจรวมๆเนี่ย ต้องการยังไง
เศรษฐกิจฟื้นตัวเกินช่วงก่อนโควิดแล้ว เห็นได้จากตัวเลข จี ดี พี ภาคบริการหรือ Service Production Index หรือ เอส พี ไอ จำนวนผู้มีงานทำและอุปสงค์ภายในประเทศโดยรวม แต่การฟื้นตัวไม่ได้ทั่วถึง โดยรายได้ลูกจ้างนอกภาคเกษตรที่แม้จะขยายตัวได้ค่อนข้างดี แต่รายได้ของผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือ Self-employed ยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควร และยังไม่สมบูรณ์ นอกจากนี้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไม่ได้สมดุล เพราะเครื่องยนต์เศรษฐกิจไม่ได้มาครบทุกเครื่อง จะหนักไปในเครื่องยนต์ท่องเที่ยวและภาคบริการ ขณะที่ภาคการผลิตและภาคการส่งออกยังไม่กลับมาเต็มที่ดังนั้นสิ่งที่
ก็ต้องมองไม่ใช่แค่ระยะสั้นแต่ระยะปานกลาง
ไม่เป็นไปตามคาดการณ์คือมีสองส่วนส่วนแรกคือนักท่องเที่ยวแม้กลับมาในแง่จำนวนใกล้เคียงกับที่ได้มีการคาดการณ์ไว้แต่ระยะเวลาการพำนักสั้นกว่าและใช้จ่ายน้อยกว่านักท่องเที่ยวจากจีนไม่ได้มาเท่ากับที่ได้ประเมินไว้เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจของจีน
ในแง่ของ ผลกระทบต่อลูกหนี้ที่เมื่อกี้คุณวชิตเรียนว่าว่าสูงขึ้น ส่วนหนึ่งเมื่อกี้ที่ คุณสุวรรณีได้กล่าวเนี่ยเราพยายาม ตัดเรื่องมาตรการ เฉพาะจุดที่จะไปช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆนะเพราะอย่าลืมว่าเราขึ้นดอกเบี้ยคือพอเราพูดถึงภาระ
อีกส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นไปตามคาดการณ์คือภาคการผลิตและภาคการส่งออกซึ่งยังไม่ได้ฟื้นตัวเร็วเท่าที่ได้ประเมินไว้ ส่วนหนึ่งมาจากอุปสงค์โลกที่ฟื้นตัวจากภาคบริการเป็นหลัก จึงไม่ได้มีความต้องการที่จะซื้อสินค้าจากทั่วโลกรวมทั้งไทยด้วย แต่มีสัญญาณสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาความท้าทายที่ต้องมองในแง่ศักยภาพเศรษฐกิจที่แท้จริง ซึ่งหากมองจากการส่งออกของไทยและประเทศเพื่อนบ้านในช่วงก่อนโควิด การส่งออกของไทยไม่ได้ขยายตัวเร็วมาก แต่ที่น่าห่วงคือหลังจากโควิดการฟื้นตัวค่อนข้างช้า และช้ากว่าเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสัญญาณว่าเราสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในด้านการส่งออก เมื่อพิจารณาจากดัชนีความซับซ้อนของตะกร้าส่งออก เพื่อดูว่าสินค้าที่ส่งออกไปต่างประเทศมีความซับซ้อนหรือมี value added มากแค่ไหน เทียบกับต่างประเทศก็พบว่าของไทยเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่เทียบกับญี่ปุ่นที่อยู่แถวหน้ายังห่างไกล ขณะที่เวียดนามกับฟิลิปปินส์ไล่ตามไทยมาค่อนข้างจะเร็ว ปัญหาเหล่านี้มีต้นตอมาจากความอ่อนแอภายในประเทศเอง บางส่วนเป็นการเปลี่ยนในประเทศที่นอกเหนือการควบคุม ยกตัวอย่างในแง่เศรษฐกิจจีนที่มีการปรับยุทธศาสตร์ให้พึ่งพาการผลิตในประเทศมากขึ้น ก็ส่งผลให้ความต้องการปิโตรเคมีจากไทยน้อยลง สำหรับปีนี้แม้เศรษฐกิจขยายตัวอย่างครบครัน สมดุลมากขึ้น โดยการกลับมาของวัฏจักรอิเล็กทรอนิกส์โลก น่าจะทำให้การส่งออกมีแรงส่งมากขึ้นก็ตาม แต่ปัญหาเชิงโครงสร้างอาจจะเป็นความเสี่ยงทำประโยชน์ที่ทำให้ไทยได้จากการฟื้นตัวของอุปสงค์ต่างประเทศมีไม่มากเท่าที่ควร และคณะกรรมการนโยบายการเงินก็ให้ความสำคัญและติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ในการประเมินภาพเศรษฐกิจในระยะต่อไป ก็ต้องดูว่าประเด็นเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจมีการพัฒนาการอย่างไร แต่ถ้าถามว่าโดยรวมเศรษฐกิจ ขยายตัวต่ำกว่าที่คาดการณ์แล้วทำไมไม่ลดอัตราดอกเบี้ย หลักๆก็คือว่าเหตุผลการที่เศรษฐกิจชะลอลง ส่วนใหญ่เป็นปัจจัยเชิงโครงสร้างในประเทศ หรือต่างประเทศที่อยู่นอกเหนือการควบคุม อัตราดอกเบี้ยไม่ได้สามารถทำให้เรามีการส่งออกสินค้าที่มีความซับซ้อนไฮเทคมากขึ้น ไม่สามารถที่จะเพิ่มเสน่ห์ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้มันคนละประเด็นกันสำหรับเงินเฟ้อในภาพรวม
หนี้เนี่ยมันมีสองส่วน
การที่เงินเฟ้อลดลงเป็นข่าวดี
ภาระหนี้ มาจากมูลหนี้ที่สูง
เพราะภาคประชาชนไม่ได้มีภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่สูง
กับดอกเบี้ยที่คิดบนมูลหนี้นั้นนะฮะ
กระบวนการลดลงของเงินเฟ้อหรือ disinflation ที่ผ่านมาของประเทศไทยถือว่าเร็ว
เวลาคณะกรรมการ คิดถึงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะคิดถึงสองส่วนว่าเออถ้า
และดีกว่าต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
ขึ้นอัตราดอกเบี้ย มันอาจจะกระทบต่อส่วนที่เป็นดอกเบี้ย
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษหรือยูโรโซน หรือประเทศเพื่อนบ้านยังต้องสู้กับเงินเฟ้ออยู่และตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงเพื่อกระชากเศรษฐกิจให้ชะลอตัว
ที่อาจจะเพิ่มขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ชามันก็เพิ่มเพิ่มแรงจูงใจให้ก่อหนี้ใหม่เช่นเดียวกัน
แต่ในประเทศไทยถือว่าปัญหาเงินเฟ้อได้คลี่คลายพอสมควรแล้วแต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ลืมว่าการที่เงินเฟ้ออยู่ในระดับซึ่งต่ำ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยที่ผมได้ส่งให้ภาพเมื่อสักครู่ มูลหนี้ หรือว่าระดับหนี้เราก็ถือว่าอยู่ในระดับสูง
หรือติดลบเล็กน้อย สะท้อนระดับราคาที่ไม่ได้เพิ่มภาระให้กับประชาชน ส่วนหนึ่งสะท้อน ว่าสินค้าบางประเภทที่ก่อนหน้านี้ปรับขึ้นไปเยอะจากปัญหาอุปทาน การที่ปัญหาเหล่านั้นคลี่คลายลงก็เป็นสิ่งที่ดี เช่นน้ำมันเชื้อเพลิงและเนื้อสัตว์ แก๊สแอลกอฮอล์ เก้าสิบเอ็ด เคยขึ้นไปถึง สี่สิบสี่ บาทต่อลิตร ตอนนี้ก็ลดลงเหลือ สามสิบสาม บาทต่อลิตร ขณะที่ราคาหมูสันนอกเคยขึ้นไปถึง สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม โดยเฉพาะช่วงที่มีโรคระบาดตอนนี้ก็ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ที่สำคัญการที่เงินเฟ้อปรับลดลงและติดลบในช่วงที่ที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่คณะกรรมการนโยบายการเงินคาดการไว้อยู่แล้ว และการที่มีการลดลงส่วนใหญ่มาจากอาหารสดกับราคาพลังงานที่เป็นผล ของมาตรการภาครัฐที่อุดหนุนค่าพลังงาน ซึ่งหากหักผลของมาตรการเหล่านี้ออกเงินเฟ้อก็เป็นบวกแต่อยู่ในระดับต่ำ ส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานทรงตัวเมื่อพิจารณาจากตะกร้าสินค้าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ที่มีทั้งหมด สี่ร้อย กว่ารายการ พบว่าประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าในตะกร้า ซี พี ไอ ยังปรับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลง ซึ่งเป็นภาวะปกติ รายการที่ปรับลดลงมากก็คือเนื้อสัตว์กับราคาน้ำมันนั่นแหละ และการที่ตัวเลข ซี พี ไอ โดยรวมติดลบไม่ได้หมายความว่าราคาลดลงทุกรายการ และไม่ได้สะท้อนอุปสงค์ หรือ demand หรือกำลังซื้อที่จะลดลง เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ภาวะเงินเฟ้อ อ่ะอันนี้ก็ตรงกับที่ผมอธิบายไปเมื่อวันซืน อ้างอิงรายงานของ ยู โอ บี มันเป็นภาวะเงินฝืดทางเทคนิคซึ่งเกิดขึ้นจาก disinflationary pressure มันไม่ใช่ deflation มันเป็น technical deflation แต่มันเป็น disinflationary pressure ต่างหากชั่วคราวจากมาตรการภาครัฐ
ส่งให้ภาพเมื่อสักครู่นิ่งนิ่งแต่ว่าระดับหนี้เราก็ถือว่าอยู่ในระดับสูง
ถ้าถามว่าเงินเฟ้อลดลงทำไมไม่ลดดอกเบี้ยก็มีสี่เหตุผล หลักๆคือข้อแรกคือปัจจัยเฉพาะที่ไม่ยั่งยืนข้อสองการลดลงไม่ได้สะท้อนกำลังซื้อที่แผ่ว
การที่จะจะพึ่งการแจกหนี้เพิ่มเติมเพื่อมา support กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็มี room ไม่ค่อยเยอะต้องใช้อย่างระมัดระวังนะฮะ
นโยบายการเงินไม่ได้สามารถตอบสนองปัจจัยตรงนั้นได้ ข้อสาม เงินเฟ้อคาดการณ์ยังยึดเหนี่ยวอยู่ในระดับสองเปอร์เซ็นต์ในหลายมิติข้อสี่
แต่ก็ก็แล้วก็ส่วนที่เป็น
การลดลงของเงินเฟ้อส่วนหนึ่งสะท้อนปัจจัยปัญหาด้านอุปทาน
ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นที่จริงแล้วเทียบกับภาวะ ที่ใช้เงินต้นเนี่ยก็ถือว่าอาจจะน้อยกว่าในในระดับหนึ่ง
การผลิตที่คลี่คลายลงในบางสินค้า นโยบายการเงินในการกำหนดแนวโน้มพยายามจะดูให้เงินเฟ้ออยู่ในเป้าอย่างยั่งยืนก็มองไปข้างหน้า
เรื่องเรื่องที่ กลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะเนี่ยมาตรการที่คุณสุวรรณีได้ได้ได้เล่าถึงก็มีค่อนข้างเยอะ
และคณะกรรมการก็มองว่าเงินเฟ้อจะติดลบไปอย่างน้อยจนถึงเดือนกุมภาพันธ์และจะค่อยๆเพิ่มขึ้น
ส่วนถ้าถามว่า ที่ที่เดินมาเนี่ย
สิ้นปีนี้คาดว่าน่าจะอยู่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์
ถือว่า
อยู่ในกรอบเป้าหมาย
การ ที่
คือเอาง่ายๆถ้าใช้ภาษาชาวบ้านก็คือว่าเงินเฟ้อปีนี้ต้องอยู่ต่ำกว่ากรอบเป้าหมายจริงๆอย่างยั่งยืนทั้งปีและเมื่อคาดการณ์ว่าเป็นเช่นนั้นได้ชัวร์ถึงจะลดซึ่งแปลว่าก็คงจะได้เห็นลดแต่ว่าไม่ใช่ก่อนกลางปีก็อย่างที่ผมได้อธิบายไว้อย่างเร็วคือ สิบสอง มิถุนายน อย่างช้าก็น่าจะเป็นไตรมาสสามหรือสี่ คณะกรรมการชั่งน้ำหนักระหว่างเรื่องของการที่หนี้เพิ่มขึ้นราคาสินทรัพย์ Search for Yield มีมากขึ้นแต่ปัญหาที่เผชิญในตอนนี้คือหนี้อยู่ระดับสูงซึ่งนอกจากฉุดรั้งกำลังซื้อของประชาชนแล้วยังสร้างความเปราะบางให้กับระบบเศรษฐกิจและลดความสามารถในการรองรับช็อคหรือแรงกระแทกที่จะมาจากข้างนอกการกำหนดอัตราดอกเบี้ยต้องคำนึงถึงส่วนนี้ด้วย
การขยายตัวของเศรษฐกิจเอ่ย หรือเงินเฟ้อเอ่ยที่อาจจะออกมาไม่ตรงกับที่คาดไว้บ้างเนี่ยมันทำมันส่อว่า ดำเนินนโยบายผิดทางหรือเปล่าผมก็ ขอเรียนว่าในภาพรวมก็ถือว่าไม่นะฮะเพราะว่า คณะกรรมการเวลากำหนดนโยบายหนึ่ง มอง อะไรที่ถือว่า robust หรือว่าคล้ายๆแบบรองรับกรณีได้หลายกรณี
อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดก็ควรที่จะสอดรับกับศักยภาพพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจและโอกาสทางธุรกิจที่แท้จริงเพราะหากกำหนดอัตราดอกเบี้ยต่ำเกิน
ยกตัวอย่าง เมื่อ สองครั้งที่แล้วที่เราได้ออกแถลงการไว้ตอนนั้นยังมีความไม่แน่นอนเรื่องของตัว Digital Wallet ค่อนข้างเยอะ
ไปสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนและผู้ประกอบการ
การ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
กู้ยืมทรัพยากรหรือรายได้ในอนาคตมาลงทุนใช้ในวันนี้แล้วก็จะกลายเป็นว่ารายได้ที่เกิดขึ้นจริงในอนาคต
ไปที่ที่ระดับ สองจุดห้าตอนนั้น แล้วก็สองจุดสองห้าด้วยก็คิดว่า
ต่ำกว่าที่ได้มีการคาดการไว้และเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เกิดปัญหาอย่างที่เราเผชิญทุกวันนี้
ถึงแม้ นโยบาย Digital Wallet จะมาช้ากว่าหรือมาเร็วกว่าก็ตามเนี่ย
นะอันนี้สำคัญที่สุด
เศรษฐกิจก็อาจจะ
คุณปิติดีเสียทัศน์อธิบายได้ดีมากเอาจริงๆแล้วแบงก์กลางของหลายประเทศและแน่นอนที่สุดคือเฟดรวมทั้งไทยด้วยเผลอๆปล่อยอัตราดอกเบี้ยต่ำเกินไปนานเกินไปแล้วผลข้างเคียงระยะยาวซึ่งสะสมมาทุกวันนี้
มีมีมีการเปลี่ยนแปลง
รวมมาถึงปัญหาการสร้างหนี้ในระดับครัวเรือนที่ผ่านมาด้วยมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็เป็นผลจากการที่มันมีอัตราดอกเบี้ยซึ่งต่ำเกินไปเป็นเวลานาน ของเฟดนี่นรกของจริงคือไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยต่ำแต่แต่ว่า quantitative easing จนเวอร์จนคนด่ากันเต็มบ้านเต็มเมืองว่าคุณจะบ้าหรือคุณปล่อยอัตราดอกเบี้ยที่เฟดปล่อยเนี่ยต่ำขนาดนั้นนานขนาดนั้นเนี่ยถ้าคุณปั๊มเงินเข้ามาในระบบเนี่ยนะด่ากันหมดทั่วบ้านทั่วเมือง ที่ปรึกษาเศรษฐกิจแลร์รี่ซัมเมอร์ของอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันก็ด่า Republican ก็ด่าแล้วเฟดปล่อยไว้นานมากแล้วเฟดก็เลยต้องมานั่งขึ้นดอกเบี้ยมาสูงๆเพื่อแก้ปัญหาที่ตนเองสร้าง หนึ่งในเหตุผลที่เขาไม่รีบหั่นดอกเบี้ยนะนะตอนนี้ก็เพราะว่าที่ผ่านมาดอกเบี้ยมันต่ำมาเป็นเวลานาน นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่มีเหตุมีผลที่แบงก์กลางของไทยและแบงก์กลางของสหรัฐให้ ประเทศเผชิญกับภาระหนี้ที่อยู่ระดับสูงทั้งหนี้ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ แต่ช่วงหลังมีแนวโน้มที่จะพัฒนาในทางที่ดีขึ้น โดยลดลงระดับหนึ่ง แต่ในแง่ของหนี้ครัวเรือนที่เป็นจุดเปราะบางคือสัดส่วนของหนี้ที่มีสินทรัพย์รองรับ เช่นการซื้อบ้านมีสัดส่วนน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่น โดยสัดส่วนของไทยที่อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ขณะที่ประเทศอื่น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์หนี้ครัวเรือนของเราก้อนใหญ่อาจจะมีลักษณะเพื่อการบริโภคหนี้เครดิตการ์ดซึ่งไม่ได้สร้างให้มีรายได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นการที่อัตราดอกเบี้ยต่ำเกินไปจะเป็นการซ้ำเติมปัญหาที่มีอยู่ และอาจจะสร้างปัญหา Search for Yield ด้วย และที่ผ่านมาได้เห็นการถือครองหุ้นกู้ที่ไม่ได้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ unrated สูงขึ้นด้วย
ค่อนข้าง
โดยรวมในการบรรลุ
มีนัยยะว่า
สามเป้าหมายนี้ การขยายตัวของเศรษฐกิจเงินเฟ้ออยู่ในกรอบเป้าหมายและเสถียรภาพทางการเงิน
แนวอัตราดอกเบี้ยสามารถรองรับ ความเสี่ยงทั้งสองกรณีได้ทั้งสอง scenario ได้เพราะอะไรเพราะว่า
คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินพยายามดูภาวะการเงินอย่างใกล้ชิดโดยพิจารณาหลายมิติ
อัตราดอกเบี้ยเองเนี่ยผมว่า
นอกจากดอกเบี้ยก็มีการผสมผสานเครื่องมืออื่นด้วยโดยเฉพาะมาตรการทางการเงินที่สามารถแก้ปัญหาได้เฉพาะจุดมากกว่าการกำหนดอัตราดอกเบี้ยก็พยายามให้อยู่ในระดับที่พอดี
มัน คือพยายามจะให้ในภาพรวมมีขอบเขตว่า ให้เศรษฐกิจพออยู่ในขอบเขตที่ที่โอเค
ไม่สูงเกินไปจนเป็นอุปสรรคต่อเศรษฐกิจ
มันไม่ได้เป็นตัวหลักที่จะแบบบอกว่าเศรษฐกิจจะ
แต่ว่าไม่ต่ำเกินไปจนเป็นปัญหาต่อเสถียรภาพภายใน
ไปทิศทางไหนจะมาก
และไม่สะสมความไม่สมดุลทางการเงินเติมนิดนึงการที่ปล่อยอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำมาเป็นเวลานาน
จะจะจะ ขยายตัวแรงหรือ
ซึ่งอาจจะเป็นความผิดของแบงก์กลางเองเนี่ยแต่ว่ามันมีแรงกดดันทางสังคมในยุคโควิดเนี่ยใช่ไหมสำหรับทุกประเทศเนี่ยนะฮะทุกคนขาดสภาพคล่องเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะฮะมันมีการสะสมความไม่สมดุลทางการเงิน accumulated financial imbalances within the system that is still plaguing the system ผมคิดว่าดีแล้วที่ผมไม่เล่นการเมืองว่ะถ้าผมเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการแล้วผมอยู่ที่ธปทเมื่อวานนู้นผมก็นั่งสวดนักข่าวรู้กี่รอบแล้วคือจริงๆนะถ้าผมถ้าผมอยู่ในการเมืองเนี่ยฮะผมก็ผมจะสวดนักข่าวยิ่งกว่าสมัยก่อนหม่อมเต่าสวดนักข่าวอะ ยิ่งกว่านั้นอีกฮะ ดีแล้วผมอยู่ตรงนี้เพราะว่าผมสวดไปมันไม่มีใครสวดกลับ หรือไม่ก็มีแหละสวดกลับแต่ว่าผมไม่เห็นอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ดูชาวบ้าน ไม่ไม่ได้สนใจเช็คเรตติ้งตนเอง
ว่าจะฉุดมากขนาดนั้น
เฮ้ย ผมว่าคุณปิติดิษยทัศน์นี่สรุปได้ยิ่งผมอ่านผมยิ่งรู้สึกเขา
ไหนเป็นพระรองและเป็นพระเอกพูดตรงๆเนี่ย
get ว่ะเศรษฐกิจอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญณจุดนี้ตอนนี้จุดตั้งต้นถือว่าอยู่ในจุดที่ดีและดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาคเศรษฐกิจขยายตัวเงินเฟ้อระดับต่ำภาคการเงินมั่นคง
งั้น สิ่งที่ที่คณะกรรมการก็ดูว่าอะไรที่แนวนโยบายโดยรวมที่ใน ภาพรวมเศรษฐกิจทั้งความเสี่ยงระยะสั้นระยะปานกลางอยู่ในขอบเขตที่พอรับได้ ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีแค่ scenario เป๊ะ เท่ากับดอกเบี้ยหนึ่งระดับ
ภาคการต่างประเทศเข้มแข็งประเทศไทยและคนไทยมีจุดแข็งมากมายที่สามารถต่อยอดได้เพื่อพัฒนาศักยภาพของเศรษฐกิจไทยได้
ดอกเบี้ยหนึ่งระดับหนึ่ง path นะสามารถรองรับ scenario ได้ค่อนข้างหลากหลาย ก็
ผมให้ข้อมูลเสริมนิดนึงสำหรับตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยเนี่ยคนปัจจุบันเมื่อพ้นวาระเนี่ยก็จะสามารถมีการเสนอชื่อคนใหม่ได้เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยบางทีพอสื่อนำเสนอว่าจะมีการย้ายจะมีการเปลี่ยนจะมีการปลดอะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้เพราะว่าถ้าเอาแบบปกติก็คือพอครบวาระแล้วก็หาคนใหม่ที่อยากลดดอกเบี้ยเร็วกว่านี้ ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปแทรกแซงการทำงาน ในเมื่อ mandate นโยบายการเงินขึ้นอยู่กับธปทเนี่ยเพราะว่าเวลาเสนอชื่อเนี่ย กลไกในการเสนอชื่อขั้นตอนเนี่ยในส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลสามารถมี say ได้ ไม่ว่ามันจะเขียนให้รัฐบาลมีอิทธิพล หรือจะเขียนให้รัฐบาลไม่มีอิทธิพล แต่ว่าเอาง่ายๆคือสมมติถ้าคุณดู Wake Up สัมภาษณ์อาจารย์ศุภวุฒิสายเชื้อ แล้วคุณเห็นด้วยกับดรศุภวุฒิแล้วคุณต้องการแนว more pro growth แล้วก็ไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในแบบที่ทำมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ฮะแล้วโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนผู้ว่า โดยที่รอให้ผู้ว่าพ้นวาระ ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะจบอย่างนั้นนะผมคิดว่ารัฐบาลนี้เขาไม่มานั่ง เสียต้นทุนทางการเมืองในการย้ายหรือปลดผู้ว่าหรอกเพราะว่ามันไม่คุ้มกัน แล้วเขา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 ก็ไม่อยากจะสร้าง controversy เรื่องนี้มันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นแนวทางในการที่จะได้ pro growth ลดดอกเบี้ยในแบบที่ไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันมาก ก็ก็คงจะเป็นการส่งคนนอกเข้าไปอ่ะที่มีเป็นคน pro growth แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างอิสระจากรัฐบาล แต่ว่ามี มีมุมมองด้านเศรษฐกิจที่ตรงกับฝั่งทีมเศรษฐกิจของพรรคซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งแนวทางนั้นก็ work แต่ว่าผมให้ข้อมูลเสริมนิดนึงเพราะว่าเมื่อวันโน้นผมดันไปบอกว่าผู้ว่าเนี่ยเป็นได้ถึง หกสิบ จริง ๆ คืออย่างนี้ผู้ว่าเนี่ยเริ่มรับตำแหน่งเนี่ยตอนคัดสรรชื่อเสนอชื่อเนี่ยอายุเนี่ยต้องไม่เกิน หกสิบ คือถ้าอายุ ห้าสิบเก้า ปีเนี่ยแล้วมีการเสนอชื่อแล้วอายุยังไม่ถึง หกสิบเนี่ยเป็นได้แล้วก็เป็นได้ถึง หกสิบสี่ หรือเป็นได้ถึงเกือบ หกสิบห้า พูดง่ายๆ แต่ว่าตอนรับตำแหน่งอายุต้องไม่ถึง หกสิบ แต่หลังจากรับตำแหน่งถ้าอายุขยับเกินนะไม่เป็นไร แต่อันนี้ก็แปลว่ามันก็ยังมีเงื่อนไขอายุอยู่ แต่ว่าเงื่อนไขอายุเนี่ยบังคับใช้สำหรับวันเริ่มรับตำแหน่ง ไม่ใช่บังคับใช้สำหรับวันพ้นจากตำแหน่งก็คือ วันที่เริ่มรับตำแหน่งถ้าอายุ หกสิบ ปีไปแล้วอ่ะไม่ได้ แต่ตอนคัดสรรเสนอชื่อถ้าอายุยังไม่ถึง หกสิบอ่ะได้ ที่น่าเสียดายคือถ้าคุณต้องการ pro growth และมีบารมีและมีประสบการณ์เนี่ยมันต้องเป็นดรศุภวุฒิคนต่อไป คือถ้าถ้ารัฐบาลจะ back แต่ปัญหาคือดรศุภวุฒิตอนนี้ก็อายุเกิน หกสิบ พออายุดรศุภวุฒิเกิน หกสิบ มันก็ต้องมีคนอื่น แต่ถ้าคุณเอาลูกหม้อคุณก็คงจะได้แนว conservative thinking แบบนี้ ซึ่งถ้าถ้าชอบแบบนี้ก็ก็ดีผมผมชอบแบบนี้ คือถ้าถ้าเป็นผมเนี่ยคุณปิติเนี่ยเป็นได้เลย ผมรู้สึกว่าเขา get แต่ประเด็นคือว่าถ้าเป็นรัฐบาลนี้แล้วพอผู้ว่าคนปัจจุบันหมดวาระ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะหาคนแนว pro growth แต่ว่าพอคนหาคนแนว pro growth แล้วไม่ใช่ดรศุภวุฒิเนี่ยเดี๋ยวพอไปหยิบคนนู้นคนนี้มาก็จะถูกมองว่าเป็นคนของคนนู้นคนนี้เป็นคนการเมืองอีก ซึ่งซึ่งก็ไม่แฟร์ผมไม่ได้มองว่าทัศนคติที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นี้ถูกหมดนะฮะแต่ว่าเขามี integrity ในสิ่งที่เขาเล่า แปลความว่าเขามีหลักการและเหตุผล เขาสามารถตอบตัวเขาได้ในหลักการและเหตุผลที่เขาใช้ แล้วผมก็ถือว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลด้วยที่จะหาคนซึ่ง pro growth กว่านั้น ไปในแนว pro growth มากกว่า pro stability อ่ะแล้วก็ผลักดันวาระในการลดดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเร็วกว่านี้อะไรเงี้ยผมผมคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ที่รัฐบาลจะกำหนด โดยขั้นตอนทางกฎหมายในการที่จะมีอิทธิพลในการเสนอชื่อ โดยที่ไม่ได้ไปแทรกแซงการทำงาน ถ้าไปสั่งตอนนี้มันเป็นการแทรกแซงการทำงาน แต่ถ้าเปลี่ยนคนแล้วคนนั้นสามารถเข้าไปแล้วก็โน้มน้าวกนงที่เหลืออยู่อีกหกคนทั้งหมดเจ็ดเนี่ยให้ให้คิดไปในทางเดียวกันได้ก็เป็นฝีมือนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีคนอื่นซึ่งนอกเหนือจากดรสุภวุฒิซึ่งอยู่ในคิวหรือไม่แต่ผมยังไม่เห็นชื่อคือถ้าถ้าพูดถึงลูกหม้อทปทมีเยอะคือบังเอิญยุคนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนหรืออาจจะเป็นเพราะวัยของผมคือเมื่อก่อนเนี่ยในสมัยผมวัยเด็กผมมองเห็นนักการเงินการธนาคารตั้งแต่สมัยผมอายุสิบขวบเนี่ยมันมีคนซึ่งเป็น big name เยอะมากแล้ว big name ซึ่งเป็นนายแบงค์ในสมัยที่ผมอายุอยู่ในวัยประถมศึกษาเนี่ยนักการเมืองซึ่งเป็นนายแบงค์ในเวลานั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นนายแบงค์เป็นคนที่มีมีอิทธิพลในสังคมเป็นคนซึ่งมีบทบาทใน Bangkok Intelligentsia ไปแปลเองนะฮะ Bangkok Intelligentsia เป็นคนซึ่งมี network เป็นคนซึ่งมีเครือข่ายนายแบงค์ในยุคนั้นแต่ละคนเติบโตขึ้นมาแล้วไปสู่ระดับที่มีฐานะหน้าที่ในทางการเมืองที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามีบุคลิกแบบนั้นในยุคนี้ว่ะเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่ผมบอกมันก็คงหา Nerd หาง่ายหา Nerd ที่บริหารแล้วมีบารมีด้วย หายาก